โรงเรียนสมัยคุณทวดสอน สอบวิชาอะไร เครื่องแบบ เครื่องเขียนในกระเป๋า นักเรียนเป็นอย่างไร ขอขอบคุณศิลปวัฒนธรรม ลงเผยแผ่เมื่อวันพุธที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2565 ในสมัยรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงเรียนขึ้นในพระบรมมหาราชวัง เพื่อเป็นโรงเรียนตัวอย่างในปี 2414 โดยโปรดให้มีการประกาศชักชวนพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการให้ส่งบุตรหลานมาเข้าเรียนต่อ ในปี 2427 ก็ได้โปรดเกล้าให้จัดตั้งโรงเรียนหลวงให้แก่ราษฎร ก่อนอื่นเรามาเปิดกระเป๋านักเรียนมาดูว่า เครื่องเขียนต่างๆมีอะไรหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากกระดานดำที่ทำจากไม้ใสจนเรียบก่อนจะทาด้วยเขม่าก้นหม้อกับน้ำข้าวสุก บ้างใช้ขี้รักผสมสมุดทานะครับ ดินสอรุ่นคุณทวดเรียกว่า ดินสอหินทำจากดินสีขาวกับสีเหลืองจากเมืองกาญจนบุรี หรือดินสอพอง ที่เอาดินสอพองมาละลายน้ำพอหมาดปั้นเป็นแท่งขนาดเท่าหัวแม่มือครับ ส่วนยางลบไม่ต้องใช้ถ้าเขียนผิดก็ใช้มือเช็ดถู หรือใช้น้ำลูบๆก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ส่วนชั้นสูงหรือเด็กโตหน่อยอาจมีสมุดไทยที่ทำจากกระดาษข่อย ส่วนปากกาก็เป็นเวอร์ชั่นรักโลก ตั้งแต่ปากกาไม้ไผ่หรือขนเม่น ปลายด้ามหนึ่งพาให้ง่ามประกันทำรางให้หมึกไหล หรือจะเลือกใช้หางแมงดาทะเล ขนนก ขนไก่ มาผ่าทำเป็นปากกาก็ได้นะครับ ส่วนหมึกใช้หมึกแท่งสีดำแบบเดียวกับหมึกจีน ส่วนเครื่องแบบนักเรียนหรือชุดนักเรียน และหน้าตาเป็นไงล่ะ เดี๋ยวมาดูกัน คุณวิจิมาตา สง่า กาญจนนาคพันธ์ที่เข้าเรียนชั้นประถมเมื่อปี 2477 ที่โรงเรียนประถมมหาธาตุโรงเรียนที่สืบทอดจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบเพราะเมื่อโรงเรียนเลิกไปก็มาสร้างโรงเรียนขึ้นที่วัดมหาธาตุและรับนักเรียนที่ตกค้างมาเรียนต่อที่นี่ บันทึกเรื่องเครื่องแบบนักเรียนว่า สมัยข้าพเจ้าเข้าโรงเรียนปฐมมหาธาตุนักเรียนใส่รองเท้าหนังดำผูกเชือก ถุงเท้าขาวกางเกงขาสั้น เสื้อนอกกระดุม5 เม็ด มีขอที่คอ ใส่หมวกฟาง มีผ้าพันหมวกเป็นแถบโต ราว1 นิ้วฟุต สีเลือดหมู มีขีดขวาอยู่ตรงกลางตลอดแถบ มีโบข้างๆ ขีดขาวตรงกลางเนี่ย หนังสือที่ใช้อ่านมี5 เล่มคือปฐมกอกา สุบินทกุมาร ประถม มาลา ปฐมจินดามณีเล่ม1และปฐมจินดามณีเล่ม2และมีหนังสืออ่านเล่นสำหรับฝึกหัดอีกหลายเล่ม เช่น เสือคู จันทคูรุป สังทอง สวัสดีรักษา กลับมาที่โรงเรียนอีกครั้ง โรงเรียนหลวงแห่งนี้มีพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูล ตั้งแต่ครั้งยังเป็นหลวง สารประเสริฐ ปลัดกรมพระอารักษ์เป็นอาจารย์ใหญ่ ภายหลังสถานที่คับแคบจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระตำหนักเดิมที่สวนกุหลาบ ในพระบรมมหาราชวังเป็นที่ทำการใหม่ จัดตั้งเป็นโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบแรกเริ่มสอนด้วยหนังสือแบบเรียนหลวง6 เล่มนะครับ ที่พระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูลเป็นผู้แต่ง มีหนังสือ มูลบทบรรพกิจ วาหานิกนิกร อักษรประโยค สังโยคพิธาน ไวยพจน์พิจารณ์ และพิสารกาลัน ถ้าเรียนจบ6 เล่มก็ถือว่าจบหลักสูตรชั้นต้น แต่ปรากฏว่านักเรียนรุ่นแรกเรียนไปได้เพียง3 เล่มก็ออกจากโรงเรียนไปเป็นเสมียนตราตามกระทรวงต่างๆเป็นส่วนมาก เพราะกำลังต้องการเสมียนในสมัยนั้นนะครับ ต่อมาปี 2427 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการสอบไล่ประโยคหนึ่งขึ้น มีผู้สอบผ่านเพียง3 ท่านก็คือหม่อมราชวงศ์สำเริง หม่อมราชวงศ์ชะอ้อน และหม่อมราชวงศ์เบียมาลากุล เจ้าพระยาพระเสด็จ สุรินทราธิบดีนะครับ ถึงปี 2428 เพิ่มการสอบประโยค2ขึ้นสำหรับรักนักเรียนที่สอบได้ประโยคหนึ่งเข้ารับราชการ มีวิชาที่สอบอยู่ 8 รายการคือ 1. เขียนลายมือหวัดและบรรจง 2. เขียนหนังสือใช้ตัววางวรรคถูกต้องตามใจความโดยไม่ ต้องดูแบบ 3. ทานหนังสือที่ผิด คัดจากลายมือหวัด 4. คัดสำเนาความและย่อความ 5. แต่งจดหมาย 6. แต่งแก้กระทู้ความร้อยแก้ว 7. วิชาเลข 8. ทำบัญชีนะครับ ปี 2427 รัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนหลวงแห่งแรกสำหรับราษฎรขึ้นที่วัดมหันพารามนะครับ แต่มีข่าวลือเข้าใจผิดว่าการที่พระองค์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมไม่ตั้งโรงเรียน เพื่อจะเอาเด็กไปเป็นทหาร รัชกาลที่ 5 จึงทรงประกาศชี้แจงความตอนหนึ่งว่า ที่พูดเล่าลืออย่างนี้เป็นการไม่จริง ห้ามอย่าให้ผู้ใดพลอยตื่นเต้น เชื่อฟังคำเล่าลือนี้อันขาด คนที่ควรจะชักเป็นทหารก็มีอยู่พวกหนึ่งต่างหาก ไม่ต้องตั้งโรงเรียนเกลี้ยกล่อมเด็กมาเป็นทหารเลย อนึ่งเด็กทั้งปวงก็แต่ล้วนเป็นบุตรหลานไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินทั้งสิ้นด้วยกัน ถ้าจะเก็บเอามาเป็นทหารเสียตรงๆนั้น จะไม่ได้หรือ จะต้องตั้งโรงเรียนเกลี้ยกล่อมให้ลำบาก และเปลืองพระราชทรัพย์ด้วยเหตุใด ประกาศดังกล่าวทำให้ประชาชนหายตื่นตกใจ และจัดตั้งโรงเรียนขึ้นตามวัดต่างๆในกรุงเทพมหานคร และหัวเมืองต่างๆ จึงเกิดขึ้นตามมาอีกหลายแห่ง